สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามร้อยสี่สิบหก เพิ่งติดตามค่ะ ทำมาตรา 39 เพื่อดูแลสุขภาพเป็นหลักตั้งใจทำไปตลอดชีวิตค่ะ หลังจากนั้นทายาทได้ไรไหมคะ คือต้องดูก่อนครับว่าเราเนี่ยนอกจากจะสมัครมาตรา 39 แล้ว เราทำอะไรกับกรณีชราภาพบ้างไหม อย่างเช่น เราไม่เคยรับเงินกรณีชราภาพเลย แล้วเรามาสมัครเป็นมาตรา สามสิบเก้า ไปตลอดชีวิตก็เท่ากับว่าตั้งแต่เราเริ่มเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาจนถึงเสียชีวิตเนี่ย เราสะสมเงินส่วนชราภาพตลอด แต่เราไม่มีโอกาสได้รับเลย เพราะเรายังเป็นผู้ประกันตนอยู่ เมื่อเป็นผู้ประกันตน เราเองก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพ ดังนั้นครับ หากเสียชีวิต เงินกรณีชราภาพนี่แหละที่เราสะสมมาทั้งหมด ก็จะตกเป็นของทายาทครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เนี่ย ภายหลังจากที่รับเงินชราภาพไปแล้ว โดยเฉพาะรับเป็นบำเหน็จนะครับ บำเหน็จก็คือรับเป็นก้อน เงินสะสมที่สะสมมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก่อนจะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ที่เรารับเป็นบำเหน็จไปนั้น ก็จะจบไปครับ เงินสะสมตรงนั้นก็จะไม่มีแล้ว แต่เมื่อเรามาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ครับ เราก็มีการสะสมเข้ามาใหม่อีก ดังนั้นครับ เงินที่สะสมเข้ามาใหม่ ในส่วนชราภาพนี้ก็จะตกถึงทายาท แต่ก็จะได้น้อยกว่าคนที่ไม่เคยรับเลยนะครับ คือทายาทจะได้น้อย แต่ว่าตัวเราเนี่ยเคยรับไปแล้วสำหรับคนที่เคยรับนะครับ แต่คนที่ไม่เคยรับเลย ทายาทก็จะได้เต็มๆ เพราะเราไม่เคยแตะต้องเงินส่วนชราภาพเลยนะครับ หรือคนที่เคยรับเงินกรณีชราภาพเป็นบำนาญ บำนาญก็คือได้เท่ากันทุกเดือน แต่รับไปไม่กี่เดือนครับ มาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ก่อน ก็ทำให้บำนาญถูกหยุดจ่าย เมื่อบำนาญถูกหยุดจ่ายในขณะที่รับไปยังไม่ถึง หกสิบ เดือนครับ เงินชราภาพในส่วนที่เราเคยรับบำนาญนั้น จะตกถึงทายาทเท่ากับ สิบ เท่าของบำนาญ อย่างเช่น บำนาญเดือนละ ห้าพัน ทายาทก็จะได้ ห้าหมื่น นั่นคือเงินสะสมชราภาพที่เราสะสมมาก่อนที่จะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งเรารับเป็นบำนาญไปแล้ว เมื่อเสียชีวิต ทายาทจะได้เท่ากับบำนาญ สิบ เท่านะครับ และเช่นกันครับ เมื่อเรามาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ก็มีส่วนใหม่ที่สะสมเพิ่มมา ส่วนใหม่ที่สะสมเพิ่มมานี้ ก็เช่นกันกับคนที่รับบำเหน็จไปนะครับ ก็ตกถึงทายาทเช่นกันนะครับ นี่คือเงินส่วนชราภาพ ตกถึงทายาทอย่างแน่นอนจะน้อยจะมากก็อยู่ที่รายละเอียดของแต่ละคนนะครับ และเงินอีกหนึ่งกรณีครับ คือเงินกรณีตาย เนื่องจากเราเป็นผู้ประกันตนไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ดังนั้นก็เท่ากับว่าเสียชีวิตในขณะที่มีความคุ้มครองกรณีตายอยู่ ดังนั้น คนที่อยู่ข้างหลังครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าทายาทนะครับแต่ก็อาจจะเป็นคนเดียวกันกับทายาทก็ได้ก็จะได้ค่าทำศพ และเงินสงเคราะห์การตายครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีเงินส่วนชราภาพอย่างแน่นอนจะน้อยจะมากอยู่ที่เราเคยรับไปหรือยังหรือรับไปแล้วรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับจะน้อยจะมากก็อยู่ที่รายละเอียดของแต่ละคนนะครับและก็เงินจากกรณีตายนั่นเองครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ